มีอยู่ไหมเนาะค่ะ
ส่วนมี
ยี่สิได้ค่ะจังที่ถือเลข
เอ็ดอัน ลูกขอโอกาสขอเมตตาลูกได้อยู่ค่ะเอ็ดหนูลืมมาจิสิถือ
ตั้งสติเลยเนาะตั้งสติเลย เอาแต่ว่า มีโอกาสได้เนาะมีโอกาสได้อยู่ แต่ว่ากลุ่มเสี่ยงจะน้อยเนาะกลุ่มโควิดเลยเนาะกลุ่มเสี่ยงกัน
ค่ะ มีต้องท่องสวดคาถาภาวนาบทหรืออยู่บ่ค่ะ
อันที่ว่ามานี่ กระทะกัน
เอ็ดเธอเฮาแบบฝันแม่นแบบนี้นะ
ฝันแม่นเนาะ
เอ็ดเธอบอกโชคลาภแบบนี้นะคะ
กระทะว่ากระทะ นี่กระทะนำกระดาน นำกระดานครับ กระทะหลวงปู่กระดาน
คาถาหลวงปู่
นำกระดานกระดาน
กระดานทางหน้าเนาะค่ะ
นี่นะนี่กระดาน กระดานไว้บอร์ดหัน เขียนไว้สัจจะนะสัจสุข นะพุทโธนะพุทโธนั่นแหละไปถ่ายไว้ก็ได้ถ่ายไว้เบื้อง นั่นแหละคำภาวนาแหละ คำภาวนา
อ๋อสัจจะนะสัจจุสุ
นั่นแหละ ไปถ่ายไว้เบื้องก็ได้
ค่ะ
ถ่ายไว้เบื้อง
เดี๋ยวหนูสิไปถ่ายเอา
ถ่ายไว้ก่อน ไปถ่ายไว้เบื้องเอา
วัดปู่จะมีไก่ป่านะคะ
นั่นเลย ไป ถ่ายไว้เบื้องเอา คาถาหลวงปู่แล้ว
500 แล้ว
คาถาหลวงปู่ สัจจะนะสัจนะสัจนะสัจสุข
สัจสุข
สัจจะนะสัจสุข
สัจจะสุข
สัจจะนะสัจสุข นะอยู่กลาง นะกระน้อมเนาะนะน้อม สัจจะก็ความจริงเนาะคนนี้
สัจจะคำความจริง
ความจริงสัจจะนะแปลว่าน้อม น้อมไปในความจริง
สาธุ
ข้าม
โอ้แต่กระตุกจือ
ระยะหลังพอดีพี่เพิ่นเห็น
บริสุทธิ์
เลขเดียวกันที่ เขียนไว้แล้วเลขเดียวกันที่พี่บอกแหละ เห็นแล้ว
เดี๋ยว
ชัดมากเลย
เพราะว่าเอ้ยตรง นี้เนี่ยอนุญาตเดี๋ยวค่ะ นี่เห็นไหมพี่ตรงนี้เลยนะหนูให้พี่ดูเลยนะตรงที่ปูนั่งจริงๆนะเห็นไหม
ค่ะ
ป้าเบิ่งมันแห่งตูนี่
ก็พี่บอกแล้วไง บอกแหละ ชัดเลยตรงเป๊ะเลยเวลาขยายมานะคะ
อัศจรรย์มากเลย
จานมากและไม่แต่ปู่ก็เมตตาทุกคนเห็นไหมที่เขียนป้ายตรงนั้นมีสองตัวแล้ว
ค่ะ
ดีให้
ค่ะ
31เอาของดีให้
31
31เอาใส่กระเป๋ากระเป๋าเอา
อ๋อสาธุค่ะ
31 เอาเป็นรอดนี่แล้ว คล้ายเป็นกำไรแค้นกับแม่นแต่ว่า จะเป็นกำไรแค้นเอาเนาะนี่แหละ
ค่ะ ค่ะสาธุ
แต่ใส่กระเป๋ากระเป๋าเอาอันนี้
สาธุค่ะ
31 31
สาธุครับ
เราพูดเรื่องอะไรกัน
ปู่ ปู่บอกว่าปู่จะให้กำไรวันที่31ค่ะพี่
อันนี้เป็นคำภาวนาก่อนนั่งสมาธินะคะ อันนี้เป็นเมตตาจากหลวงปู่สนเขมิโยนะคะ ให้โชคจานให้ฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะพุทโธมีสติรู้ลมหายใจ สัจจะนะสัตสุข พุทธศักราช 2519 ถึง 2559 ถึง 2568 ก่อนเรานั่งสมาธิ
ก่อ
เพื่อสวดบทนี้
นสมาธิ แม่นแล้วสวดบทนี้
บัดนี้ก็พุทโธพุทโธปกติ
พุทโธอย่างเดียวพุทโธอย่างเดียว
แต่ว่าอธิษฐานอันนี้ก่อน
แต่ อธิษฐานนี้ก่อน
โอ้สาธุเป็นบุญ
อธิษฐานนี้ก่อนไหว้ครูก่อนนะไหว้ครูก่อนตั้งสัจจะกันตั้งสัจจะซะก่อนนะ ตั้งสัจจะให้ตัวเอง น้อมไปในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งสัจจะอธิษฐาน ให้ผู้ข้ามีความสุขความเจริญก็ว่าไปนะความดีความงามมีแล้ว อะไรที่เป็นความดีความงามก็อธิษฐานแล้ว นะ มันหลายอย่างเนาะของเมื่อนี้ แล้วแต่ความตั้งใจความใจคำพูดคำจา
ค่ะ
มันดีเนาะในก็ดีคือเขาดีพอประมาทนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
คำตอบคือพอประมาท โควิดมันเป็นได้ทุกเวลาเนาะ มานำลมอากาศ วันอาทิตย์เนาะกับอดีตลมดียามเช้าเนี่ย อารมณ์ดียามเช้า มีวิธีแก้คน เกิดวันอาทิตย์มีวิธีแก้ กระตกคำว่าตลกเนี่ยเบิ่งบัดมือก็ได้อันนี้มันคลายได้ตัวนี้ คลายได้ ตลกนะ คือว่า มีตลกมีนะรายการตลกน่ะ
อ๋ออารมณ์ดีแบบ
มันคลายอารมณ์ดีอารมณ์ดีตัว
มีแต่เลอเฮอเบิ่งแบบ
นั่นแหละ อยากหอกอยากให้เราบ่เบิ่งซ้ำมันเบิ่งก็เครียดซ้ำเครียดไปหน้าเลย
ให้น้ำเข้า
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
<laughs>
เบิ่งตลกดีกว่าตลกคลายเครียดได้ความรู้ไปนำได้สาระบันเทิงไปในตัวนะ บันเทิงใจไปในตัวนะ
อ๋อค่ะ
ว่าเวลานั่งสมาธิก็ จิตสงบไว้ได้บัดนี้สงบไว้
แม่นค่ะ
แต่มันเรามีเบิ่งงานแบบอารมณ์คันๆนะแบบโบโซโบเศร้านะปล่อยวาง ปล่อยวางเอาปัจจุบันก็ได้แหละ
ค่ะ
ถ้าอนาคตก็วางไว้ก่อน อดีตก็วางไว้ก่อนเอาปัจจุบันนะ คิดใส่ปัจจุบัน
ลมหายใจเข้าออก
นั่นแหละ
แค่นั้นแม่นเนาะค่ะ
นั่นแหละแต่ว่ามักรู้เองดอก มักรู้เองนั่นผู้อื่นบ่รู้นำ
สาธุ
ผู้อื่นเป็นเพียงแนวทางให้ซื่อ
ค่ะ
เพราะว่าการนั่งแท้ผลเป็น6 ชั่วโมงหรือว่า12 ชั่วโมงพอได้จังหูจัก จังว่าเจ็บเจ็บหรือบ่เจ็บก็ได้
โอ้ยหนูครึ่งชั่วโมงหนูก็เจ็บแล้ว
มาก็มาเสาร์นี้เสาอัตโนมัติเลย
<laughs> หนูนั่ง
เสาอัตโนมัติ นั่งดนมาได้เป็นชั่วโมง2-3 ชั่วโมงมักเสาเป็นอัตโนมัติดอกเสาเจ็บเป็นอัตโนมัติย่างหูดังเดินไปบัด
อ๋อค่ะ
ชั่วโมงแรกเจ็บโอ้ยทรมานอยากลุกอยากนั่งก็ลองกัน เดี๋ยวชั่วโมงที่1ชั่วโมง2เจ็บแล้วชั่วโมง1 2
ค่ะ
อดอะไรเนาะ2 3 4ไปแล้วก็
ค่ะ
ปกติบัดบ่เจ็บบัดเสาเจ็บ
อุ้ยอยู่ดีๆหนูก็มองไปนะ
ค่ะ
เสาเจ็บครูบาอาจารย์พลาดมาแล้วนะ
ค่ะ
พลาดมาแล้ว
สาธุ
ทดสอบพลาดมาแล้วแต่ว่า สุดโอ้ทีแรกเจ็บเจ็บ คนสีห้องสีโหอยู่ ห้องลงไปเด็กลูกหลานแล่ลอยรถลอยสาวก็บ่ยังนะ นั้นมันบ่ไปนำแล้วนะ ในหูในเย็นอยู่ลูกหลานขับรถกัน นะครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเราผ่านจุดนั้นได้เราสินิ่งไหมเนาะค่ะ
นิ่ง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 ผ่านที่วันนั้นได้ ใช้เวลาคือว่าใช้เวลา
นิ่งเบา
นิ่งเบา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 ให้แหละเบาให้แหละ
ค่ะ
ลำดับแรกคือเบาเบา ร่างกายนี่เบา เบาบ่เจ็บบ่ปวดนะ
ค่ะ
บ่มีความรู้สึกครับว่า
สาธุ
บ่มีความรู้สึกว่าเจ็บนะ ว่าล่างก็คือว่าใหญ่ล่างล่างใหญ่ล่าง
ค่ะ
ใหญ่ ใหญ่ล่าง
ย้ายล่าง
แต่ว่า กระดูกกับกระดูกแปะกันซื่อมาสู่ความหมาย คล้ายๆว่างเปล่านะไปคล้ายๆว่าว่างเปล่า ว่างเปล่า บ่มีคำว่าเจ็บว่าปวดนะ
ค่ะ
ปรากฏว่า คล้ายๆว่าบ่มีอย่างน้ำร่างกายนะปรากฏว่านะเบิ่งพุทธสภาพนะ เดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็ได้แต่เพียงจิตสงบซื่อๆจิตสงบนะ
ค่ะ
จิตสงบอัน มันตามขั้นตอนนะขั้นอะไรขั้นอยู่เลย ขั้นสมาธิกัน จิตสงบอัน
ค่ะ
บ่วุ่นวายไปเนี่ยนะ แล้วมันใช้เวลานี่ใช้เวลา
ค่ะ
นั่งสมาธิใช้เวลา เดี๋ยวจะไปฝืนนะเนาะฝืนบ่ได้เนี่ย ฝืนบ่ได้บ่สำเร็จฝืน ว่า ถ้าเหนื่อยก็พักก่อนนะเหนื่อยแล้วพัก แล้วเรามานั่งอีกรอบสองนะ
มันเกิน5
นะ
อืม
เหนื่อยแล้วพัก
หนูนั่งประมาณ
ฝืนบ่ได้
4-5 นาทีนี่แหล้วหนู
เมื่อโอ้นี่เนาะทำนี่ก็ได้
ห่วงหันห่วงนี้บัดเทนี้
วางมันถ้าวางบ่ได้บางจุดบางครั้งเนาะ แต่ว่า ต้อง นั่งอยู่ ในมุ้งแล้วจึงได้ปลอดภัย นั่งอยู่ในมุ้ง
บ่มียุงบ่มีเตอพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยยุงรบกวนในมุ้งดีกว่าปลอดภัย ในมุ้ง แต่มีมุ้งใช้มุ้งดีกว่า พัดลมก็เอาเข้าในก็ได้ หรือว่าเปิดก็ได้หรือเปิดก็ได้อยู่ในพัดลม มุ้งก็ต้องมุ้งใหญ่เลยเนาะแต่ในการ
ค่ะ
มุ้งก็ซ้ำเตียงพอรุ่นเตียงเนาะ มุ้ง8 หูพอดี มุ้ง 6 หูเนาะคุมนี่เนาะมี6
ค่ะ
หู รุ่นใหญ่รถทูทั้งภาวนา
มื้อนี้ดีใจขนาดได้คำภาวนาแล้ว
แต่ว่า โอ้ยมันยากเลยเนาะมันนี่บ่สงบไปเลยเนาะบางครั้งกัน
แม่นค่ะ
บัดเทศนั่งเว้ากันอยู่กับสองเว้าก็มีเลยบ่มันสมบ่หาแต่ปฏิบัติแล้วมันไปนั่งอยู่กัน จิตสงบแต่ว่ามันก็ได้คือการสงบคือกัน ก็วิทย์บางครั้งก็บ่วิทย์เนาะปัญหา
ใช้สติเนาะค่ะ
สมาธิคือแก้ได้
ค่ะ
อย่างอื่นบ่ได้นอกจากสมาธิ
สาธุ
กับสมาธิเนี่ยได้เรื่องจริง
แต่ก่อน
ปัญหาหนักก็เป็นปัญหาเบาหั่นนะ ทำงานก็คล่องแคล่วค่ะได้ทำสมาธิคู่มือนี่
หนูหันมักสวดมนต์ตอนดึกๆไหมคะ
ตอนดึกอ่ะ
บ่เป็นเตือนเนาะค่ะดึกก็ได้
ดึกแห่งดีแหละมันสงบดี ก็เริ่มจะ3 ทุ่มแห่งดี
ค่ะ
4 ทุ่มแห่งดีมันวันคู่เวลาคู่4 ทุ่มขึ้นไปแล้วสองเนาะ
แม่นค่ะประมาณนั้นแล้ว
สองพอดีแหละ ถ้าอยากนอนปล่อยเพิ่นนอนซะก่อน
หนูนอนก่อนเมื่อวานนี่หนูไปฮอดเหือนหนูนอน
ก็สู้บ่นอน อะไรเนี่ย
2 ทุ่มครึ่งหนูจะลุกมาอาบน้ำมาสวดมนต์
ก็นี่แหละนี่เริ่ม2 ทุ่มพอดีเริ่ม4 ทุ่มพอดีแหละ
โทรศัพท์มันร้อนเกินมันก็เลย
นี่คู่ ดี พุทโธพุทโธกับหนทางพุทโธบัด
ค่ะ
พิมพ์เดิมพิมพ์งานกัน
ค่ะ
เขียนงาน มาฮักดีอยู่หันคุมื้อนี่ดีอยู่หันสมาธิดีๆถ้านั่งได้ก็ดีแต่บ่ได้ฝืนร่างกาย
หนูได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนว่าในยุคของนั้นในยุคปัจจุบันนี้นะ มันเกิด โรคหลายๆแบบนี้เพื่อนว่าคนมีศีลจึงอยู่ได้แม่นค่ะ
โลก
รักษาศีลห้าโดยเพื่อนเว้าหั้นนะคะ
ศีลห้าเนาะ
แม่นเหรอคะ
แต่แม่นของเพิ่นอยู่แม่นของ รักษาศีลต้องรักษาศีลห้าก่อน ข้อห้า รักษาข้อห้าได้แล้วแปลได้เบิดทุกข้อ
ข้อห้าสำคัญที่สุดแม่นเหรอคะ
สำคัญที่สุดข้อห้า จะรักษาข้อห้าได้เบิดทุกข้อ แม่นหรอ
แม่นเจ้าค่ะ
ครับนั่นแหละเขาบ่มีเลขห้านี่ไปบ่รอดอันนี้ก็นะ
โอ้มันต้องมีห้า
รักษาข้อห้าข้อเดียวนี่ก่อน
มันต้องมีห้า
รักษาข้อห้าข้อเดียว
รักษาไว้เลขข้อห้า
ข้อห้า รักษาศีลข้อที่ห้ารักษาไว้ ข้อหนึ่งมันมาน้ำหลังเนาะ1กับ2 3นี่มาน้ำหลัง1 2 3 4มาน้ำหลัง แต่ข้อห้านี่รักษาให้มั่นคง
ค่ะ
ข้อสุดท้ายนี่1 2 3 4 นี่
ข้อสุดท้ายเราเป็นข้อหนึ่งซ้ำบาดนี้
นั่นแหละ อะไรกลับกันกลับก็ได้กลับของ กลับรักษาข้อห้านี่ให้มันได้ ถ้าได้ข้อห้านี่แปลว่าได้ละได้บ่คู่ข้อ
อืมสาธุ
ถ้าบ่ได้ข้อห้าแปลว่าบ่ได้ละ มันมาจากข้อห้านี่1 2 3 4นี่ก็ มาจากห้านี่แหละเป็นต้นเหตุกัน จนเป็นต้นเหตุนะ
ค่ะ
เขาบ่มี เขาบ่ใช้เลขห้าก็ไปบ่รอดหั่น ข้อที่ห้านี่รักษาข้อเดียวนี้มันได้ 1 2 3 4อัน
ค่ะ
ยกไว้ที่สูงหั่นนะบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มากัน1 2 3 4นี่ 1 2 3 4ยกไว้ที่สูง ข้อห้านี่มารับเอามาถือเอาแต่ถือเอาข้อที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
ถือเอาข้อเดียวนี้ นั่นหรอถือข้อเดียวนี้
ค่ะสาธ
ก็ถือข้อเดียวได้แหละแต่ว่าได้แหละ
ุ ดูละค่ะมื้อนี้
คล้ายบังคับให้ตัวเองเนาะบังคับตัวเองก็แม่น
ค่ะ แม่นค่ะ
นั่งไปเพื่อยังได้ยังหนนะ
ค่ะ
ได้ยังก็ว่าไปได้ความดีความงามได้ บ่เจ็บบ่ปวดก็ว่าไปนะมันเจ็บปวดมันก็ธรรมดาทุกข์สุขกับมาพร้อมกันเลยเนาะแม่เนาะทีแรกก็ทุกข์ก่อนเนาะจังสุขกันเลย
ค่ะ
หลวงปู่เพิ่นว่าถึกเนาะสัจจะสุขกันเนาะถึกแหละ
ค่ะ
แม่เนาะมันต้องมีสัจจะทุกข์ไปซะก่อนเนาะแล้วจังสุขนำหลังกัน
ค่ะ
แม่เนาะสุขแล้วหมู่คล้ายหลวงปู่ว่าสุขกัน
ค่ะ
สุขนำหลังเลยนอนอยู่ก็เป็นสุขนะคาวัดได้สมาธิล่ะ นะสรุปแล้วก็ เนาะนั่งสมาธินี่ก็ได้อยู่ดีอยู่
ค่ะ
แต่หาใช้เวลา เนาะใช้เวลาเนาะ
สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ให้โชคขออนุโมทนาบุญนะคะ กับผู้ที่ได้ชมได้ฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีตังเข้ากระเป๋ากันรัวๆนะคะ ในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ